สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการตั้งค่า ให้เข้าเว็บอัตโนมัตินะครับ เวลาเราเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับ โดยใช้ คำสั่ง shellstartup นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับ ทำการเข้าเว็บไซต์นะครับ ที่เราต้องการนะครับ เช่นผมจะให้เว็บ นี่ครับของครุสภาเนี่ยนะครับ ขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเว็บนะครับ ต่อมานะครับ มาคลิกที่จุดสามจุดนะครับ จุดสามจุดนะครับ คลิกมาที่ อ่าตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์นะครับ นี่นะครับ Cache Save Share นะครับ กดคลิกเลือก Create Shortcut นะครับ ทำการสร้าง Shortcut นะครับ มันจะสร้างไปที่หน้าจอแล้วนะครับ ผมจะทำการกดสร้างนะครับ Create Shortcut เขาก็จะให้เราตั้งชื่อได้อ่ะผมก็ตามนี้เลยนะครับ ตั้งชื่อนะครับกด Create นะครับ จากนั้นปิดเว็บก่อนนะครับ ปิดเว็บ อ่ะทีนี้นี่นะครับ เว็บที่ทำการสร้างอ่า shortcut ขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับ ให้กด Windows กับตัว R นะครับ นี่นะครับ พิมพ์ไปว่า shell colon นะครับ แล้วก็ startup นะครับ นี่นะครับ เหมือนตัวอย่างในอ่า Notepad ของผมนะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ เมื่อโอเคเรียบร้อยแล้วจะได้หน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเขียนคำว่า startup ก็คือมันจะเปิดขึ้นมานะครับ ให้ง่ายๆครับ ลาก ตัว shortcut มาวาง อ่าเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราปิดเครื่องแล้วเปิดมาใหม่ เว็บก็จะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับ เชิญครับ ไปลองใช้กันดูนะครับ ไม่ยากนะครับ สำหรับ ตัว startup นะครับ นี่นะครับ shellstartup นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ